มาล่ามาช่วงล่านะครับนี่ถ้าเกิดเราดู
ค่ะ
ในเขื่อนภูมิพลนะครับตอนที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ช่วงประมาณปลายก็คือประมาณ กันยาตุลาเนี่ยนะฮะน้ำในเขื่อนเต็มเลยครับคือรับอีกนิ้วเดียวก็ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม
ก็จะมีปัญหาแล้วถ้าเกิดจะเห็นดูไอ้ตัวสปิลเวย์หรือว่าตัวที่ระบายน้ำฉุกเฉินเนี่ย
ค่ะ
ต้องเปิด 100% 100% เนี่ยคือมันจะปล่อยน้ำ100
ค่ะ
ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ค่ะ
นะหรือถ้าเกิดไปเทียบเป็นต่อวินาทีแล้วเนี่ยคือประมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตัวเลขนี้ก็มีความหมายต้องลองดูต่อไปนะมันจะเห็นว่าพอช่วงที่พายุเข้าเราไม่ได้เราต้องปล่อยน้ำมาน้ำไอ้
ค่ะ
1,200 เนี่ย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะไหลลงมาด้านล่าง
อืม
มันก็มีของเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนอื่นอีกก็จะมาไหลรวมกันลงมาที่ด้านล่างนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือระดับน้ำในเขื่อนนะฮะอันนี้คือสีแดงนี่คือระดับของปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไอ้สีน้ำเงินนี่ของปีก่อนหน้านี้นะครับ 2010 นี่
ค่ะ
2011 เห็นไหมว่าพอเข้ามาถึงประมาณเดือนสิงหา นี่ฮะน้ำเต็มเขื่อนแล้วครับ
ค่ะ
มันน้ำทุกหยดที่เข้ามาต้องปล่อยออก อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนมากๆเลยช่วงหลัง มันก็การบริหารน้ำในเขื่อนนี้เราอาจจะมีข้อที่เราไม่ได้คาดถึงในตอนปลายนะฮะถ้าพอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นได้ว่าช่วงก่อนถึงตุลาเนี่ยสิงหากันยาตุลาเนี่ยน้ำปล่อยออกมากนะครับ
ค่ะ
พอปล่อยออกมากปุ๊บเนี่ยถ้าเราดูอันนี้คือภาพการไหลของแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ตัวเลขเนี่ยฮะคือปริมาณลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่รับได้
อืมค่ะ
บริเวณนี้คือเขื่อนเจ้าพระยาตรงแถวชัยนาทเห็นได้ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะมีคอขวด
อืม
อยู่ลงใต้เขื่อนลงมาหน่อยหนึ่ง
ตรงนั้นอยู่แถวไหนคะท่านรัฐมนตรีคะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นแถวสิงห์บุรีลงมาหน่อยครับก็ความเร็วของน้ำได้ประมาณ
ค่ะ
1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
เฉพาะเขื่อน ภูมิพลเองที่ปล่อยมาคือ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้ารวมคือปริมาณน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยพอผ่านมันก็จะเกิดมาเจอคอขวดตรงนี้ ถ้ามันไหลผ่านลงมาได้ด้านล่างที่ออกอ่าวไทยเนี่ยก็ได้ถึง 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้พอเป็นคอขวดปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะเทอขึ้น
อืม
นะเพราะว่าพอมันเหมือนกับเราเทน้ำหลดเร็วมาที่คอขวดมันก็เอ่อแล้วเมื่อเอ่อก็จะไปกดดันในประตูน้ำที่อยู่ริมฝั่งสองด้าน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพอกดดันปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะเกิด ทะลุมาด้านข้าง
ค่ะ
คือแตกข้ามคันประตูน้ำพังแล้วก็เข้ามาทำอันตรายให้แก่พื้นที่ด้านข้างอยุธยาหรือว่าถ้าเกิดฝั่งนี้อาจจะมาทางนนทบุรีปทุมธานีเพราะน้ำที่มาทำอันตรายเราเนี่ยไม่ใช่มาจากฝั่งอย่างเดียวแต่มันตีโอบมาทางด้านเหนือด้วย
อืม
คือมันไปรั่วทางด้านบนแล้วพอมันไหลทะลุมาด้านนี้ปุ๊บก็จะไหลลงไปพื้นที่ต่ำพื้นที่พวกนี้มันปกติไม่มีน้ำมาเพราะมันเป็นพื้นที่น้ำรับน้ำฝนธรรมดาไม่ใช่น้ำหลากมาอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมันมาปุ๊บมันก็เลยไหลลงมาที่ต่ำเห็นว่าบางที่เนี่ยน้ำท่วม2 เมตร 3 เมตร
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่แอ่งกระทะ
ใช่ครับแล้วพอแอ่งกระทะปุ๊บเนี่ยปัญหาคือว่าพอเข้าไปแอ่งกระทะแล้วมันออกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะหมายความว่าน้ำมันรั่วเข้ามาในชามเนี่ยโอกาสที่มันจะออกได้คือมันก็ต้องรอมีการดูดออกหรือว่าแห้งหรือว่ามันก็เห็นว่าน้ำท่วมขังสูงก็เพราะว่ามันลงมาในพื้นที่ที่ไม่ควรจะไป
รอให้มันแห้งค่ะ ค่ะ
มันอยู่นานก็เพราะว่ามันเป็นแอ่งที่ปกติน้ำไม่ได้เข้าไปนะฮะนั่นคือปัญหาหลักๆของเรานะครับ
อืม ค่ะ
นะฮะนี่คือลักษณะของแม่น้ำเจ้าพระยาทั่วๆไปเลยครับแล้วเนื่องจากว่าเราเป็นระบบชลประทานมันก็จะมีคลองชลประทานเนี่ยที่เชื่อมกับแม่น้ำแล้วมีประตูน้ำอยู่ที่ด้านหน้าคอยกั้น
ค่ะ
ประตูน้ำในปกติใช้ควบคุมน้ำเข้าไปในไร่นาของพี่น้องประชาชนใช่ไหมแต่พอระดับน้ำมันมาเยอะมากๆความดันน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ไปกดดันประตูน้ำกดดันไอแนวกั้นน้ำถึงจุดหนึ่งทนไม่ไหวมันก็ทะลุแตกเข้าไปด้านใน
ค่ะ
นะครับทั้งแนวกั้นน้ำทั้งประตูน้ำนะครับ นี่ครับอย่างที่เห็นนี่น่าจะเป็นที่บางถมศรีนะครับที่น้ำทะลุที่เราได้ยินข่าวทะลุเข้าไป
ค่ะ ที่ประตูระบายน้ำ
ใช่ครับที่พังนะฮะ
พังลงไปค่ะ
ก็ทะลุเข้าไปแล้วด้านนี้ก็เป็น พื้นที่ลุ่มมันก็ไหลลงมาแล้วก็ลงมาอยุธยาหรือลงมาในด้านล่าง
ค่ะ
เนี่ยนี่คือภาพที่มันเป็นที่เกิดขึ้นอย่างว่าปัญหามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะทีแล้วมันเห็นชัดเจนว่าต้นเหตุคือว่าน้ำเหนือเราปล่อยลงมาเยอะมากดดันพื้นที่บริเวณตรงกลางที่เป็นประตูน้ำเป็นคันกั้นน้ำนะครับ
อืม ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดเราดูนะฮะก็อันนี้ก็คือรูปโมเดลปกติเราจะมีแม่น้ำเจ้าพระยามีคลองส่งน้ำมีถนนสองฝั่งนะฮะแล้วก็มีประตูน้ำ
ค่ะ
พอน้ำเหนือมาเนี่ยก็อาจจะมีโรงงานบางส่วนอยู่ริมแม่น้ำบางส่วนอยู่ด้านในนะครับ พอน้ำมามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะมันก็จะมากดดันพื้นที่เนี่ยฮะประตูน้ำ ส่วนที่อยู่ริมแม่น้ำก็ไปก่อนนะครับท่วมก่อนนะฮะแล้วพอน้ำมาอีกเนี่ยประตูน้ำทนไม่ไหวมันก็จะเกิดแตกแล้วก็ทะลุข้ามเข้ามาในพื้นที่ด้านใน
ค่ะ
เนี่ยครับมันก็โดดเนี่ยฮะประตูน้ำที่พังเข้ามาถึงถนนด้านในท่วมถนนที่ไม่สูงก็ท่วมหมดแล้วก็มาถึงพื้นที่
อืม
CBD ด้านใน
ค่ะอย่างที่เราเห็นมันลาบเป็นหน้ากลองเลยค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือ ใช่ครับก็คือหลักๆก็คือมาเนี่ยครับคือไอแนวกั้นที่เราเอาไม่อยู่เพราะว่าน้ำมันมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรูปที่ทางท่านอาจารย์รอยนที่ทางกยน.ทำโมเดลขึ้นมานะครับมันจะเป็นโมเดลที่เห็นว่าน้ำจะมันไหลอย่างไรเดี๋ยวอาจจะต้องขอทางนี้เล่นฉายภาพหน่อยนะครับก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
insert เห็นได้ว่าน้ำเนี่ยมันไหลท่วมทะลุมานะครับ เดี๋ยวจะได้ไหมลูกโอเค นะฮะก็อันนี้เป็นโมเดลที่ทางท่านอาจารย์รอยนทำก็เห็นว่าน้ำเนี่ยมันไหลมาตามแม่น้ำมาถึงนครสวรรค์
ค่ะ
มารวมกันแล้วก็น้ำก็จะไหลบ่าเข้าด้านข้างนะครับแล้วก็ไล่ลงมาถึงด้านล่างถึงกรุงเทพเนี่ยเห็นพื้นที่และนี่คือทางโมเดลลิ่งที่เราเอาข้อมูลเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อ
ค่ะ
ทำการประเมินเป็นรูปคอมพิวเตอร์ซึ่งนี้เรามีกลุ่มคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญที่อาจารย์รอยนต์ท่านเป็นหน้าที่นะท่านทำอยู่อันนี้ก็จะเห็นภาพรวมว่ามันเกิดขึ้นจากอันนี้ฮะการรั่วของคันกั้นน้ำกับประตูน้ำนะครับซึ่งมีผลมาจากน้ำเหนือที่ไหลลงมา
ค่ะ
ครับ โอเคนะครับ
ค่ะ
นี่จะทำอย่างไรนะมาตรการของรัฐบาลทำอย่างไรจริงแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้นโยบายนะครับท่านก็ระดมสมองตอนที่เกิดน้ำท่วมเสร็จใหม่ๆนะก็เราแบ่งพื้นที่เป็น3ส่วนครับก็คือต้นน้ำ กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ
ค่ะ
ต้นน้ำนี่คือแถวบริเวณเขื่อนบริเวณด้านเหนือเขื่อนเนี่ยทำสองอย่างครับ
ค่ะ
ก็คือควบคุมน้ำในเขื่อนหรือว่า dam management ควบคุมปริมาณน้ำให้ดีว่าเราจะปล่อยน้ำเท่าไหร่มี rule curve หรือว่ากฎในการปล่อยน้ำอย่างไรให้ชัดเจนมีการทำปลูกป่าปลูกหญ้าแฝกเพื่อ
ค่ะ อืม ให้ชะลอน้ำ
ชะลอน้ำนะครับมันน้ำที่ลงมานี่ไม่ใช่ว่าทุกหยดไหลพรวดลงมาในเขื่อนหมด
ค่ะ อืม
มีปลูกหญ้าแฝกปลูกป่าป่าก็มีหลายแบบป่ายืนต้นป่าไม้ล้มลุกเพื่อให้เนี่ยมันเกิดสมดุลและเกิดชะลอน้ำนะครับอันนั้นคือขั้นแรกในระดับต้นน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอกลางน้ำลงมาแถวอาจจะเป็นไล่ตั้งแต่อายุ
นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์ สิงห์บุรีเนี่ย
ค่ะ
ทำสองอย่างครับก็คือเราต้องไปเสริมคันไอ้คันที่มันเคยพังประตูน้ำที่มันอ่อนแออยู่เนี่ยทำให้มันแข็งแรงขึ้นเพื่อว่าจะได้รับน้ำได้มากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยก็มีกำหนดพื้นที่แก้มลิง
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่แก้มลิงก็อย่างที่เป็นโครงการพระราชดำริครับว่าน้ำเนี่ยถ้าเกิดมาเยอะเนี่ยก็คือเอาไปเก็บบางส่วนในพื้นที่ที่เรากำหนดไว้
ค่ะ อืม
ถ้าเก็บไว้พอถึงเวลาที่น้ำมันเริ่มเบาบางลงก็ปล่อยกลับคืนมา
ค่ะ
นั้นตรงนี้จะมี2ส่วนนะครับพื้นที่กลางน้ำก็คือเราก็จะทำเขาเรียกเป็น water collection หรือว่าเป็นแก้มลิงแล้วก็ทำการเสริมคันกั้นน้ำเสริมประตูน้ำให้แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนปลายน้ำคือที่พวกเราอยู่นะฮะอยุธยาซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมเขตเศรษฐกิจสำคัญเนี่ย
อืม เขตเศรษฐกิจค่ะ
อันนี้เราคงทำแก้มลิงไม่ได้
ค่ะ
ว่ามันไม่มีพื้นที่ทำสองอย่างครับก็คือว่า เพิ่มปริมาตรแม่น้ำให้ไหลเร็วที่สุด
อืม
เพราะหลักคือว่าเอาน้ำให้ออกทะเลให้เร็วที่สุดนะครับก็คือว่าต้องขุดคูขุดคลองถ้าเราเห็นโครงการขุดคูขุดแม่น้ำขุดลอกแม่น้ำขุดสันดอนแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำ
ค่ะ
ท่าจีนแม่น้ำบางปะกงเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลออกเร็วที่สุดอีกมาตรการหนึ่งก็คือว่าก็ต้องไปทำพื้นที่ปิดล้อม
ค่ะ ค่ะ
นะในพื้นที่สำคัญเช่นอย่างที่เมื่อกี้ตอนต้นนะของรายการนิคมอุตสาหกรรมเราก็ทำกำแพงกั้นน้ำล้อมรอบ
ค่ะ
แล้วอาจจะทำถนนยกเพื่อให้โลจิสติกทำถนนวงลูปใหญ่500 กิโลเมตรเพื่อป้องกันประชาชนในพื้นที่เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
นี่แล้ว ถ้าเห็นเนี่ยครับถ้าเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยมา ที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยฮะถ้าเราไปดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือโครงการตามแนวพระราชดำรินั้นเลย
ค่ะ
ถ้ามีพระราชดำรัสเนี่ยเรื่องนี้มันหลายสิบปีแล้วแต่พวกเราอาจจะไม่ได้สนใจหรือไม่ได้น้อมนำมาใช้แต่ว่าถ้าดูที่ท่านมีพระราชดำริไว้นี่ฮะก็คือเนี่ยฝายต้นน้ำอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก้มลิง
ค่ะ อืม
ทุกอย่างเนี่ยท่านมีพระราชดำรัสไว้แล้ว
ค่ะ
ที่สิ่งที่เรามาทำนี่ก็ได้นำพระราชดำริท่านเนี่ยเอามันร้อยเรียงกัน
วิสัยทัศน์ท่านกว้างไกลมากนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ นานมากครับแล้วก็ยังทันสมัยอยู่ถึงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ เออ ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเราก็ได้น้อมนำมาสู่แผนของรัฐบาลด้วยนะครับ
ค่ะ ทีนี้ภาพรวมของรัฐบาล
ครับ
ผ่านไปหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะในช่วงหน้าก็จะมาคุยในส่วนของกระทรวงคมนาคมที่รับผิดชอบนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ก็ จะเป็นโครงการทำคันดิน
ครับ
เหนียวความยาวใช่ไหมคะ
ถนนเลยฮะ เป็นถนนเลยครับ
อ๋อเป็นถนน
เป็นถนนด้วยแต่ว่า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเขื่อนด้วย
ในช่วงแรกจะมีคำถ้าเกิดเราฝนเนี่ยต้องมีทำคันดินบางส่วน
ค่ะ
แต่ตัวหลักๆแล้วคือต้องเป็นถนน
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วก็กลับมาคุยกันในช่วงหน้าในส่วนของกระทรวงคมนาคมดูแลรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างค่ะสักครู่ค่ะ